ศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์เอนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์พักคอยมหาวิทยาลัยรามคำแหง สำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าระบบการรักษา ซึ่งดำเนินการร่วมกับโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ใช้อาคารยิมเนเซียมหนึ่ง ปรับสถานที่เป็นศูนย์พักคอยขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เตียง สำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยดูแลรักษาในเบื้องต้น แก่ผู้ติดเชื้อที่รอเข้ารับการรักษาในระบบต่อไป
วิกฤตยามคับขันเนี่ยนะครับเราจะรวมกันได้ดีเป็นพิเศษนะครับ เรา ทุกกรมทุกกระทรวงก็สนับสนุน กระทรวงสาธารณสุขนะครับสนับสนุนกรมการแพทย์นะครับกรมควบคุมโรคติดต่อและกรมอื่นๆอีกนะครับ เมื่อท่านทำงานไปเราก็ ตรงไหนที่เราหนุนได้เราเสริมได้เราก็เข้าไปหนุนไปเสริมกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องวางแผนอะไรมากมายนะครับ เรามี จิตใจแบบที่ช่วยกันได้เมื่อมีภัยนะครับ แล้วก็ยิ่งมีวิกฤตเนี่ยพวกเรายิ่งสามัคคีแล้วก็จะยิ่งเก่งกันนะครับ